สวัสดีค่ะ วันนี้หยุดหนึ่งวันนะคะ ทั้งงานกลางวันกลางคืนเนาะ ก็พอดีฝนไม่ตกนะ ฝนตกติดต่อกันนะคะ ดูหญ้าขึ้นสวยมากเลยนะคะ หญ้านะคะ อันนี้คือต้นหญ้านะคะ เนี่ย ขนาดบริเวณบ้านไม่ค่อยมี ไม่มีบริเวณบ้านนะคะ หญ้าขึ้นรกเนี่ย เนี่ยกิ่งไม้ที่ตัดตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ พวกกิ่งไม้นะคะ คือถ้าตัดเราก็ต้องเสียเงินไปทิ้งนะคะ ก็เลยตัดกองกองให้มันย่อยสลายเองเนาะ นี่คือต้นหม่อนนะคะ จะเอาต้นหม่อนมาให้ดู นี่ต้นหม่อนญี่ปุ่นนะคะ เนี่ย ดู เก็บของไว้กองหลังบ้านนะคะ เนี่ย ของที่ไม่ใช้ก็เก็บ ยังว่าจะปลูกต้นไม้นะคะ ยังไม่ได้ปลูกเลย ซื้อดินมาแล้วนะคะ เนี่ย ยังไม่ได้รื้อนะคะ เนี่ย ฝนตกไม่กี่วันนะคะ ขึ้นเต็มเลย นี่นะคะ ต้นไม้ <laughs> รกหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ทำวันละนิดค่ะ วันนี้ไปซื้อดิน พรุ่งนี้ซื้อต้นไม้ ทำวันละนิดวันละหน่อย ช่วงนี้คลิปอาหารก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็มันใช้เวลาเยอะเนาะ บางทีแล้วงานก็ยังไม่เข้าที่นะคะ งานของพี่เนาะ ยังไม่เข้าที่นะคะ การเรื่องงานก็ยังไม่เข้าที่นะคะ <laughs> วันนี้ก็อากาศยังหนาวนะคะ ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ ก็ใส่ผ้ากันเปื้อนมานะคะ ก็ว่าจะมาดูต้นไม้นิดนึง ก็มันเห็นร่มรื่นเนาะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาคุยอะไรให้ฟัง ก็ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมนะคะ เพราะว่าก็งานมันยังไม่เข้าที่ คืองานทำที่โรงแรมช่วงนี้ ก็ตอนแรกบริษัทเขาบอกว่าจะเรียกเข้าไปทำประจำ ไปไปมามา คือในสนามบินก็ยังไม่มีคนนะคะ ช่วงโควิดนะคะ โรงแรมมันก็จะมีคนได้ยังไงเนาะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ต้องคอยเขาเรียกเอาเนาะ ก็แต่งานกลางคืนทำในความสะอาดในสนามบินก็เดือนหนึ่งทำ 18 วันนะคะ ก็เลยคลิปอาหารก็อาจจะห่างๆหน่อย ก็อย่าเพิ่งลืมกันเนาะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ตอนนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปบริเวณรอบบ้านนะ อันนี้เป็นบ้านที่เช่าอยู่นะคะ ที่พี่เช่าอยู่เนาะ เช่าอยู่ ยังไม่มีตังค์ซื้อบ้านของตัวเองนะคะ ก็เช่าอยู่ เป็นอพาร์ต เป็นบ้านเป็นหลังนะคะ แล้วก็พี่ก็เลี้ยงแมวด้วยเนาะ แมวพี่ก็อายุ 20 ปีแล้วนะคะ แก่แล้ว แก่เหมือนเจ้าของเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูต้นหม่อนกันค่ะ ต้นหม่อน ดูต้นหม่อนเนาะ นี่นะคะ ต้นหม่อนเนี่ย จากต้นเล็กๆนะคะ ก็ไม่ได้ตัด อันนี้เป็นหม่อนญี่ปุ่นนะคะ ใบเขาจะเป็นแฉกเนาะ จะเป็นใบแฉกนะคะ เดี๋ยวดึงมาให้ดู ลักษณะใบเขานะคะ นี่นะคะ จะเป็นแฉกแบบนี้ แล้วก็ลักษณะใบเขาจะมีสองแบบเนาะ เป็นใบแฉกนะคะ แล้วก็เป็นใบแบบมนๆเนี่ยนะคะ เนี่ยติดลูกแล้ว เนี่ยติดลูกแล้วนะคะ เห็นใครๆเขาก็ลงคลิปลูกหม่อนกัน ก็เอามาโชว์มั่งนะคะ นี่หม่อนญี่ปุ่นนะคะ นี่ต้นโตมากเลย เดี๋ยวรอให้เขาเป็นสีแดง ก็เดี๋ยวไปทำน้ำปั่นน้ำอะไรเนาะ จะเก็บไปหมัก อันนี้เป็นหม่อนสายพันธุ์ลูกเล็กนะคะ เป็นสายพันธุ์ลูกเล็กแล้วก็ เป็นพันธุ์มีขนนะคะ เนี่ยค่ะ มีขนนะคะ นี่ลูกเล็กเป็นพันธุ์มีขน หม่อนสายพันธุ์ญี่ปุ่นมีเยอะค่ะ มีเยอะ พี่เคยอยู่ในกลุ่มหม่อนนะคะ ก็มันสมัยก่อนก็ฮิตก็เอาไปปลูกที่เมืองไทยที่สวนก็มีนะคะ หม่อนญี่ปุ่น ก็ว่าตอนแรกก็ว่าเดี๋ยวจะทำกิ่งขายเนาะ หม่อนสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ ก็ปลูกทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็ค่อยๆต่อยอดไปนะคะ นี่นะคะ คือต้นหม่อน ดู ต้นไม้นะคะ ถ้าตัดทิ้งเราต้องจ้างเขามานะคะ จ้างเขาเอาไปทิ้งเนาะ ก็ไม่อยากเสียตังค์ก็แล้วมันเป็นกิ่งเล็กๆเลย ตัดกิ่งกองกองกองไว้นะคะ อาจจะรกนิดนึง โชว์ความรกนะ ไม่มีความสวย <laughs> นี่คือหญ้าหางม้านะคะ หญ้าหางม้า สมุนไพรนะคะ พี่อยากจะเอาไปปลูกที่เมืองไทยจังเลย ที่เมืองไทยไม่มีนะคะ หญ้าหางม้า มีไหมคะ ใครคิดว่าหญ้าเมืองไทย ที่เมืองไทยมีหญ้าหางม้า เนี่ยพี่อยากเอาเมล็ดไปปลูกนะ เพราะว่า เนี่ย หญ้าหางม้าเป็นสมุนไพร ก็เอามาผสมน้ำมัน สกัดน้ำมัน เอามาทำให้รักษารากผมอะไรนะคะ เท่าที่พี่เคยศึกษาดูนิดๆนะคะ กลุ่มสมุนไพรนะคะ หญ้าหางม้าเนี่ย ขึ้นเองนะนั้นเนี่ย ฝนตก ขึ้นสวยเต็มไปหมดเลยนะคะ หญ้าหางม้า เต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> นี่นะ นี่ก็ขึ้น สวยจังเลย สวยมาก ค่ะ คลิปหลังบ้าน <laughs> สมุนไพรขึ้นหลังบ้าน ก็มีอีกเยอะเลยนะ